ป๊าด ลูกค้าเฮากระโดดขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย
ลูกค้า
ลูกค้าประจำเด้นี่ หามเซ็นอีกได้ลูกค้าเอ้ย
หามเซ็นอีก บ่เซ็นมาลูก หามก็บ่ต้องเซ็น มาแล้วก็ย่อเมือย่อเมือ
เออ คือกันหั่นน่ะ หามเซ็น
หามเซ็นมาแล้วก็ย่อเมือ
สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ลูกค้าใหญ่เฮากึ่งไปเลยเด้นะ <laughs> สิเอาไปเลยเด้นะ
บ่กลัว มันเกือบไปได้
ขนมมันเบา บ่พอฮอดขีด สิเอาตัวใหม่อีกแล้วบาดนี้ พู้น โอ้ย พู้น
หวงได้นี่นะ หวงของ
<laughs>
เออ น้ำหวง
เออ อ้ายบัดหวง
เออ มาฮอดทางนี้นะกะ เอิ้นเขาไปเบิ่งม้าอันนั้น มันเขาไปขี่แล้วก็ดึงขึ้น
เออ บัดเดี๋ยวนี้ฮู้จักหวงของเลยเนาะ
น้ำหวง
<laughs> นี่ นี่ นี่
ว่าคันบักคันบ่เมือบ่นอนดอก
ไอ้เติ้น ไอ้เติ้น
อยู่หวง
น้องเอาอยู่พี้แล้ว น้องเอาอยู่พี้แล้ว
ไก่เอาแล้วนี่
เออ น้องเอาแล้วนี่ น้องเอาแล้วนี่ โอ้ย
น้องชอบมาเบา
จักหน่อยดึงหัวน้องทื่นจ้ะ โอ้ย แม่ก็ได้ จนหัวน้องสัก อย่าเข้าไปใกล้ โอ้ย ไผสิไปเฮ็ดใส่น้อง โอ้ย
แม่ไว้แพงกัน
ลูกตัวนี้มันสิหัวซัก ลูกมันอยู่บ่
เพราะว่าถีบจนหัวสัก
กินน่ะเตรียมซื้อเด้อ
โอ้ย โอ้โห พูด หมอ คันแม่นหมอย่างได้ หมอก็สิขึ้นคือกันนะเนาะ อ้ายก็ได้
น้ำห่วง
เออ นะ
เอาเว้ย ป้ามาบ่ซื้อของ คนเคยมาบ่ซื้อของ
โอ้ย อาถูหญ้าปลาลุงแล้วลูก
ถูหญ้า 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 เออ
งามๆ
ไอ้เติ้นเด้อ ไอ้เติ้นเด้อ ถูหญ้าด้วย ไอ้เติ้นเด้อ ไอ้เติ้น ถูหญ้าด้วย ไอ้เติ้น
ตำหูลงมาเลย
ตำหูเป็นตำหู นั่งลงลูก
ของทั้งหมดนี่ 20,000 ปลายพี่น้อง 29,000
งามๆก่อน
ส่วนหลายมีแต่เครื่องดื่มกับขนม
เสร็จแล้ว
หมดแล้ว
ขายของ
สั่นก็เฮ็ดแล้วแล้วพี่น้อง
แกงเล็กคือจะบ้าตายเลยดู แกเราจะตั้งคาราบาวก็ได้ที่เหมือนเราบ่อยาก
ตั้งมือเท้าเขาบอก
เท้าใช่
เท้าอ้อม
เออ เราฉีกใจ
ไปหาว่า
เราจะ
เติ้ลเติ้ลมึงแน่
เติ้ลมึงแน่น้องคืนนี้นะเติ้ล เติ้ลน้องคืนเลยลูก น้องคืนแล้ว ตีนบึบๆอยู่บ่ นี่
ลูกนะน่าจะมาว่าชัก กูยันหายกูเศร้า
โอ้
กัดขามัน มากับมาเอื้อยมันด้วย มวยน้า เอ้ยมากับมาเอื้อยมัน
ห้ามบ่ได้เป็นโทษบ่
เจ้ากาให้มันอยู่น้ำแน่มันจะเฮา
จักมันนอนหรือบ่ละหากลางคืนได้ยินเสียงค่ะ
บอกไว้ว่าบัดถ้าเปิดไลฟ์ขายของนี่
เขาไป
เขานอนในสาย
บัวเขาไปหาผู้สาว เออ
หวงหวง
หอมเลย
เบิ่งแน่เบิ่งแน่ ป้าแทกสิเอาของห้ำเลยนะ ป้าแทกเอาเลยนะป้าแทกเอาเลยนะ เติ้ลเติ้ล ลูกค้าบ่นี่ โอ้ลูกค้าหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยผู้ มาอีกเลย ลูกค้าลูกค้า เอ้าลูกค้าคือหายกันแท้
เนี่ยกิเล็ก นาง
โอ้ยใส่เสียหน่อยเลย ไอ้ที่มึงใส่เสียหน่อยเลย
เป็นผู้สาวหรือบ่
เข้าไปไหวได้กู
มาไม่เมียสิยอดเก็บไว้นะ
ของของมาซุย
ของบ่
เข้าไปไหวได้กู
ไอ้ร้อยเสีย
ลามาได้กินมาชิ้นนะลูก
ร้อยตอนนี้
มาเบิ่งแน่
เดี๋ยวเป็นคนมอง
แอบมาหาเรื่องว่ากูสีแข่งกับยายเขียว
ไปขนม
บ่
คนเบิ่ง
ไอ้ร้อยมาตอนนี้
ร้อยเอาขาตั้งกล้องมันด้วยร้อย
จับ
จิ๊
ยังเด้
เด้ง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 
เออไหวแล้วไหวแล้วน้อยมาอยู่ไปเออคนไป
อุ้ย
ค่ะมือดำอยู่ถูก
แล้วก็หาแก๊สขนมนะลูกมันจัง
หนึ่งสองสามสี่สี่ แต่ก็มีคนมาเดือดร้อนอยู่ในว่าผู้ค้าแข่งยายเขียว
ไปสอนกัน
ตอแหลตอแหลมาคอมเมนต์ ว่ามึงมุกตานี่ ทั้งที่หูเรื่อง
ป้าดมันหายที่คนอย่างไปเอาเมื่อไปเด้อ ฮะเออเออ
บักไก่คือก็ได้กัน ห่วงเลย
ว้าวว้าวว้าวนะ
ฟองออกนะ
แต่ตัวน้ำน้ำก็สู้ เอาลากไปเด้อ บักไก่บักไก่ โอ้ยเนาะสู้
ย่อ
โอ้ย
มันเห็นไปถามมันหนัก
อืม
นัว
มาลูกมา มาบ่ได้หรอก
เอาลากไปใส่แดกมันนักจะได้ปะ ลูกเต้า บอมึงไปกวดแล้วเดี๋ยวนี้ อีใต้หนาวมึงย่านบ่ ยังมึงสิย่านยังมีลูกก็มีลูก
อันนี้นะ เจ๊
หาแม่นมสไตล์ซะก่อน
แม่น้องกับแม่บังเทศขนาด
ค่ะพวกมันจะต้องการจุลินด่วนนะจ๊ะ
ย่านน่ะ
ตบมือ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 ชมเชย ตบมือชมเชย เลย ตบมือให้ตบมือให้ มีคนเก่งๆมีคนเก่งๆเฮ้ยมืออื่นสิแก้แต่เช้าเฮ้ย
คือนักแค่นี้แค่
สิมาได้เท่าไหร่
ยังมาทันแก้ กูยังจะซื้อมาอีกอยู่
โอ้
เอาเสียคน
อ๋อ แกะมึง มากินแล้วแหละ
ตามไปเลยแกกับลูกนะ
เฮ้ยมึงมานอนหาแต่มื้อแรกเลย
อันนี้บ่ป้าที่ไหน น้ำจะได้นอกป่านี่มาคงซุกบ่
อะไรมาคุณซุกข้าวเด้อมืออื่นนะ
ของกูกับข้าวเด้อ
เจ้าแรกเจ้าแรกคือแรกติดเนาะ
ราคา
เดือนเดือน
มาติดได้ได้เวลาลูกค้าเข้ามาเข้าสู่ทั่วไหนก็บุ่มก็มีเดินอ่ะ มาติดคืนเอา
โอ้ย
ติดแล้วก็เลี่ยนเลี่ยนอยู่
ยัง ซื้อยังซื้ออีกอยู่
เออซื้อมาไว้ดีกันพอลูกค้าเขามาที่ของเราตามราคามันเขาก็ยังบ่จืดคือกัน ตัวเองก็ยังบ่จืดคือกันเด้ออน
ใครสั่งของ
ไม่สิจ๊ะ
โอ้ยอยู่นี่
จะสั่งอะไรเพื่อน
ได้ก่อนนะ
อ๋อปิ้งไก่
โอเคปิ้งไก่
ซื้อทิ้งกันปิ้งไก่
ขายของออนไลน์บ่ โอ้ย
ไปยัง
เป็นยังลูก
ติดไว้
ตลาดแก๊ส
ลูกค้ามาบ้านแล้วกันจะได้เอาจืดแล้วให้เบิกตามราคาเอา
เป็นกระดาษสีขาว
โอ้ย
บ่ได้กินงาน
เขาเอาไปเมื่อแล้วลูก
โอ้ยข้าได้ใจห้องบักคำ
นี่
โอ้ประดำเนาะ
ประดำเอาไปเมื่อแล้ว
ไปเลยนะ
ประดำเอาของหำหมดแล้ว
เอาไปเอาทำดอก
อยู่น้ำป่ามาอยู่น้ำป่ามาให้แม่ขึ้นไปหาตำบักฮงมา
ห่วง
โห ลูกกูเขาเจ้าไป
หวง
โอ้ย
หวงของ
หวงของกะหวงบาด
ยุงบ่ป้า
อันนี้บ่ได้ขายดอก หวงกะหวงอยู่ คนเขาไปไว้กะจ่มบุ้มๆ อยู่
ขึ้นหาเฮ็ดกินพี่น้องบาดนี้ ขนของเข้าเรียบร้อย โอ้ คนมาแตกชวดๆ เลย มาพอดีได้ขนของซ่อย ขึ้นหาเฮ็ดกิน มืดแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินอยู่เทิงเนาะ ยังบ่ได้เฮ็ดอยู่ลุ่ม เพราะว่าฮ้านยังบ่ได้แล้ว ก็เลยบ่ได้เฮ็ดอยู่ลุ่ม มีแต่เตรียมของขาย เตรียมทุกอย่างพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้เปิดก็เหิงเติบพู้นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ เจ้าเอ้ย ต้มไข่อยู่ทางเฮือน เขยหล่าก็สิมาตำบักหุ่งมื้อนี้ กับข้าวก็สิเป็นต้มไข่ตำบักหุ่งพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี